แฟรนไชส์ชาไข่มุก .com ให้คุณเปิดร้านชานมไข่มุกได้ง่ายๆ เริ่มต้นเพียง 15,500 บาท วันนี้ SME สร้างอาชีพจะพาคุณมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งแบรนด์แฟรนไชส์ชาไข่มุก ที่มีชื่อเรียกที่จดจำง่าย มีโลโก้ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เข้าถึงได้ทุกวัย และด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 19 บาท แต่ใช้ชาที่ดีมีคุณภาพ ตัวเด็ดของทางร้านก็คือเมนูชาไข่มุกลาวาครีมชีสพ่นไฟสไตล์ไต้หวันแท้ๆ ชาสด ชาผลไม้หรือท็อปปิ้งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไข่มุกป๊อป พุดดิ้ง หรือวุ้นไอโยที่ฮิตในไต้หวันก็มีให้ลูกค้าได้เลือกสรร บริษัท TEA Corporation จำกัด จัดตั้งมาตั้งแต่ปี 2555 โดยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการจัดจำหน่ายสินค้าและวัตถุดิบชาไข่มุกและกาแฟ ราคาต้นทุนจากโรงงานจัดส่งให้หลายแฟรนไชส์ในไทยและต่างประเทศ และในปี 2562 ได้เริ่มต้นสร้างโปรเจกต์แฟรนไชส์ชาไข่มุกที่เปิดร้านได้ง่ายและทุกคนสามารถจับต้องได้ในยุคดิจิทัล โดยลูกค้าแฟรนไชส์สามารถสั่งซื้อ kiosk และวัตถุดิบผ่านช่องทางออนไลน์ได้ และยังสามารถเรียนออนไลน์ผ่าน Zoom หรือ Google Meet อีกด้วย เรายังมีแอปพลิเคชันชาไข่มุก เพื่อง่ายต่อสาขาแฟรนไชส์ในการสั่งซื้อวัตถุดิบในราคาสมาชิก มีโปรโมชั่นส่วนลด การจัดส่งที่สามารถติดตามได้ทันที ไม่ล่าช้าจนกระทบต่อการเปิดร้านของลูกค้า พร้อมยังมีทีม support หลังบ้านเมื่อลูกค้าเกิดปัญหาทั้งเรื่องสูตรเครื่องดื่ม การจัดการร้าน วัตถุดิบ รวมถึงการจัดส่งที่ครบวงจร จุดเด่นของแฟรนไชส์ชาไข่มุก .com 1. แฟรนไชส์ขายขาดไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายเดือนรายปี 2. เมนูสุดฮิตไข่มุกลาวาเหนียวนุ่มบวกครีมชีสพ่นไฟ 3. มีเมนูอัปเดตสม่ำเสมอ 4. คืนทุนไวใน 2-3 เดือน 5. พร้อมแอปพลิเคชันชาไข่มุกสั่งสินค้าและวัตถุดิบในราคาสมาชิกแฟรนไชส์ 6. มีคอร์สออนไลน์ให้เรียนพื้นฐานได้ตลอดชีพ 7. มีบริการจัดส่งที่รวดเร็วและมีคุณภาพ 8. มีการตรวจสอบสินค้าทุกล็อตการผลิต ดังนั้นลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่าสินค้าที่ได้รับมีคุณภาพ 9. ถ้าหากมีปัญหาหรือข้อสงสัย มีแอดมินที่สามารถตอบคำถามให้กับลูกค้าพร้อมแก้ไขปัญหาได้อย่างมืออาชีพ 10. มีทีมงาน production ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเครื่องดื่ม ทำให้แน่ใจได้ว่ารูปสื่อโฆษณาสามารถดึงดูดลูกค้าได้ 11. วัตถุดิบของเราได้รับมาตรฐานจากองค์กรชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น ISO 9001 HACCP หรือจะเป็นรางวัลระดับโลกอย่าง Superior Taste Award 2023 จากประเทศเบลเยียม แฟรนไชส์ชาไข่มุกเปิดดำเนินกิจการในปี 2562 มาจนถึงปัจจุบัน มีรูปแบบแฟรนไชส์ให้เลือก 6 รูปแบบดังนี้ 1. ชุดเริ่มต้น Starter จากปกติ 28,000 บาท เหลือเพียง 15,500 บาท 2. ชุดเครื่องซีล จากปกติ 43,700 บาท เหลือเพียง 28,900 บาท 3. ชุด kiosk จากปกติ 67,200 บาท เหลือเพียง 48,900 บาท 4. ชุดซุ้มมินิมอล จากปกติ 158,000 บาท เหลือเพียง 89,900 บาท 5. ชุดซุ้มนอร์ดิก จากปกติ 235,000 บาท เหลือเพียง 138,900 บาท 6. ชุดตกแต่งร้าน Shop Builder ราคาเริ่มต้นเพียง 288,000 บาท สิทธิพิเศษที่แฟรนไชส์จะได้รับคือ 1. จะได้สิทธิ์การใช้แบรนด์ชาไข่มุก .com 2. คอร์สการเรียนการสอน 2 ท่านสามารถเลือกเรียนได้ 2 ที่ คือสำนักงานใหญ่หรือศูนย์โคราช 3. สิทธิ์การซื้อวัตถุดิบราคาสมาชิกผ่านแอปชาไข่มุก 4. โปรโมทผ่านโซเชียลมีเดีย 5. คอร์สเรียน Facebook กลุ่มออนไลน์ตลอดชีพ 6. ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายเดือนรายปี 7. ไม่เก็บค่า marketing ฟรี ระยะเวลาคืนทุน 3-6 เดือน คุณสมบัติของผู้ที่จะร่วมลงทุน 1. ผู้ที่ต้องการเริ่มลงทุนธุรกิจเครื่องดื่มในงบประมาณไม่สูง 2. ผู้ที่มีใจรักการขายและการบริการ 3. ผู้ที่มีเงินลงทุนเริ่มต้นเพียง 15,500 บาท 4. ผู้สูงอายุเรียนง่ายสามารถทำตามได้ไม่ยาก 5. ยังไม่มีทำเลขายก็สามารถซื้อแฟรนไชส์และเรียนก่อนได้ 6. อยู่พื้นที่ห่างไกล เราพร้อมบริการจัดส่ง kiosk และวัตถุดิบผ่านขนส่งเอกชนของเรา 7. ผู้ชื่นชอบในการทำเครื่องดื่มชาและกาแฟ 8. ผู้ที่มีบัตรเครดิตสามารถเลือกผ่อนผ่านบัตรเครดิตได้ ตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด หากคุณติดต่อจากคอนเทนต์นี้ SME สร้างอาชีพ รับโปรโมชั่นคูปองส่วนลด 500 บาท ผ่านแอปชาไข่มุกเมื่อซื้อชุด kiosk ขึ้นไป เครื่องหมายการันตีแฟรนไชส์ 1. ชาข้าวหอมรางวัล 3 ดาว Superior Taste Award ระดับโลก 2. มาตรฐาน ISO 9001 เวอร์ชัน2015 3. มาตรฐาน GMP และ HACCP สนใจแฟรนไชส์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 6 9568 093 692 6888 061 401 9868 และ 061 027 9868 Line ID @ชาไข่มุก เว็บไซต์ franchise.chakaimuk.com Facebook ชาไข่มุกไทยแลนด์